สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับมาเจอกันนะครับกับพระสินอินดี้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอกันกับรายการแกะกล่องส่องพระนะครับวัตถุมงคลแห่งความร่ำรวยนะครับวัตถุมงคลแห่งความโชคลาภและวัตถุมงคลแห่งพุทธคุณนะครับวันนี้ผมได้วัตถุมงคลมา1กล่องนะแต่ผมก็จำไม่ได้หรอกว่าเป็นรุ่นอะไรกันแน่นะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับแกะกล่องพร้อมกันเลยกับทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เปิดลุ้นมาแล้วหรือว่ายังไม่เปิดลุ้นก็ไม่รู้นะครับอ้าวนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะ งงเลยนะครับผมไปเอารุ่นไหนมาเนาะนะครับ มาดูมาศึกษากันนะครับผมถือว่าเป็นคลิปศึกษา อ้าวขออนุญาตนะครับกล่องสวยงามมากๆนะรุ่นนี้ อ๋อนะครับผมน่าจะจำได้คร่าวๆแล้วแหละนะครับว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นนี้ได้ยินว่าน่าจะเป็นรุ่นโชคดี โชคดีอะไรนะครับ นี่นะครับโชคดี3นะครับเห็นไหมโอ้โหโชคดี3นะครับรุ่นนี้คือรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายของโชคดีแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ฉะนั้นนะครับมาดูความสวยกันมันจะมีโชคดี1โชคดี2โชคดี3นะครับโชคดี1ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะ มาดูโชคดี3กันเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตหากล้องก่อนนะครับ ได้แล้ว โอ้โหสวยจริงๆนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมณวัดห้วยด้วนนะครับดูกล่องอย่างนี้เลยเห็นไหม โชคดี3หลวงพ่อพัฒน์นะครับ2564เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินอย่างสวยเลยนะครับเป็นรายการลุ้นนะพอดีผมได้ไปลุ้นมาวันนั้นนะครับก็เลยเอามาทำคลิปเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กับวัตถุมงคลรุ่นนี้ ผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ น่าจะชัดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมส่องหน้าให้ดูนะครับเดี๋ยวส่องหน้าให้ดูว่าสวยงามขนาดไหนนะ นี่ครับดูแววตาหลวงพ่อก่อนนะครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้ นะนี่หน้าคมมากๆนะครับ เนื้อนี่คือเนื้อ 2K นะครับเนื้อ 2K ดูสังกติของหลวงพ่อนะมียันของหลวงพ่อพัดอยู่ด้วย นะครับ รุ่นนี้มีเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นเศียรนะครับเป็นเศียรท้าวเวสสุวรรณ เป็นเศียรท้าว พิฆเนศนะครับเห็นไหมเศียรพระพิฆเนศนะเป็นช้าง นะครับ นะ สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะมีลายกระหนกนะครับพร้อมรอบเหรียญข้างบน นะข้างบนจะมียันไว้นะครับอย่างคมนะ เห็นไหมดูเกศาของหลวงพ่อชัดเลยนะครับรอบเหรียญจะเขียนว่าหลวงพ่อพัด100 ปี นะครับหลวงพ่อพัด100 ปี ปุญญกาโมนะ อ่ะโอเคนะครับดูด้านหน้าพอสมควรมาดูด้านหลังกันกับเหรียญรุ่นนี้ นี่นะครับโชคดี100 ปีนะครับเห็นไหม ปาฏิหาริย์100 ชาติโอ้ชื่อดีมากนะครับ โชคดี100 ปีปาฏิหาริย์100 ชาติโอ้โหสุดๆนะครับแล้วก็จะเห็นชัดเลยนะจะมียันของหลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะรอบข้างสองฝั่งเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นเศียร ช้างนะครับเศียรช้างหรือเศียรพระพิฆเนศ นะโอ้โหเทพแห่งความสำเร็จเทพแห่งศิลปะ นะครับ โอเคสวยงามมากๆนะครับเหรียญนี้ ดูยันนะ โอ้โห นะเขาบอกว่ารุ่นนี้ร้อนแรงนะครับร้อนแรงจริงๆ ร้อนแรงจริงๆตามหากันทั่วเลย นะ ดูลายกำหนดล้อมรอบดูเลข code number ครับ เลข code number 87โอ้โห สวยจริงๆนะครับเลข code number 87อ่ะโอเคนะครับเนื้อ 2K จะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อ 3K อีกแบบหนึ่งนะแต่วันนี้ผมได้มาเหรียญหนึ่งผมเอามาให้ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาคือเนื้อ 2K กับรุ่น หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพัดปุญญกาโมชื่อรุ่นว่านี่เลยนะครับเห็นไหมโชคดี100 ปีปาฏิหาริย์100 ชาติโชคดี3นะโอ้โหฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับบางคนดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดติดตามไว้นะถ้าใครอยากจะทักมาพูดคุยกันกับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับจะมี Line ID นะครับอยู่บนหน้าจอนะทักมาได้นะพูดคุยได้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นการจองรุ่นเนื้อนะครับการถ้าเราจองล่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะได้เบาๆนะ ตามนั้นนะครับวันนี้รุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญตัวอย่างเอามาสไลด์ให้ดูด้วยหลายๆเหรียญนะกับเหรียญรุ่นนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนทุกท่านขอให้พุทธคุณนะครับของวัตถุมงคลของทุกคนทุกท่านได้บูชาอยู่จง สำแดงฤทธิ์ผลแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินร่ำรวยทองดูดทรัพย์ดูดเงินดูดทองนะครับคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแค่นี้ก็พอแล้วนะครับชีวิตสาธุสาธุนะครับสำหรับผมวสินอินดี้วันนี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม